ยังพี่น้องคนหลายแท้ครับพี่น้อง โอ้เขาเบิ้งสร้างบ่ครับนี่ มาเด้อครับเขาเบิ้งสร้างสร้างอย่างใหญ่เลยครับ โอ้ยคนหลายครับพี่น้องเอ้ย มาครับมา โอ้ยเป็นงานกฐินตัวครับ งานกฐินด้วยนี่แม่โอ้ยคนแม่ คนหลายครับ นะครับ สามแยกบ้านโพนะครับ โอ้ยนะครับนี่ คนหลายครับคนหลายคนหลายพี่น้อง มาเด้ออายยากเลยครับตัวนี้ โอ้ยเขาเบิ่งสร้างตัวนี้สร้างใหญ่เลยครับ มาจากไสตัวนี้ ฮะมาจากไสครับนี่ โอ้ยคนแม่ มามาพี่น้องมา โอ้ยคนถ่ายรูปคู่ มาครับมาครับมามา โอ้ยนะครับนี่สวยมากเลยครับนี่ สวยเลยครับนี่ สวยมากมากเลยครับนี่ สวยจริงๆสวยมากเลยครับนี่ โอ้ดูครับพี่น้องดูดูดูนะครับ โอ้ยคนไหม พี่น้อง แหมคนครับนี่ ดูครับดู โอ้ยคนไหม เบลอเพอเลยครับสร้างไงนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง มามามาครับมา โอ้สร้างสร้างสร้างครับสร้าง เป็นงานกฐินครับ อยู่บ้านโพครับนี่ โอ้น้ำนี่ พี่น้องเอ้ยพี่น้อง คนเขาแห่เบิ้งสร้างด้วยครับนี่ โอ้ยเนาะ
ถ้าพี่จะทายช่วยรับ
สร้างบางไงเลยครับนี่ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ โอ้ยเนาะครับนี่
นี่เราเมื่อกันหน้านี่จะวางไข่เว้ย
โอ้ยนะครับนี่พี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้องสร้างบางไงเลยครับนี่ โอ้เป็นงานกฐินนะครับนี่
ใช่หรือเปล่า
งานกฐินนี่โอ้ยงามพี่น้องสร้าง
อลังการจริงๆไง
อลังการงานสร้างเลยครับอยู่บ้านเฮ้านะครับนี่ โอ้มีหวานเนาะโอ้หวานน้ำครับหวานน้ำโอ้ยนะครับนี่โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยดูครับดูดูดู ดูครับดูดูเป็นแถวเลยครับนี่ ดูครับดู โอ้ยนะครับ ใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย
เอาพี่อุ่นไม่อยู่เอาตังค์เหรอ
คนหลายครับคนหลายครับพี่น้อง โอ้นะครับ มีรถแห่พร้อมครับรถแห่พร้อม นะครับ โอ้นะครับนั่นครับนั่น โอ้ยนะครับนี่ นะครับ โอ้ย นะครับ โอ้นะครับ
ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกบ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่อยากจะบอกให้น้องคนตั้งหาตัวให้ฮักก็ตัวให้ดอกหาตัวให้ฮักก็ตัวให้ดอกหา
อ้าวช้างกินกล้วยแล้วครับ กินกล้วยแล้ว กินกล้วยแล้วครับ กินกล้วยแล้วครับ ช้างกินกล้วยแล้วครับ
เพียงใจไม่ออกพรรษา พอที่สัญญา เรียงฟังแม่ โพ นั่งพ่อไอ้ยกห่างเด็กดึกรัง เด็กน้อยในช่วงนี้
ช้างบักใหญ่เลยครับโอ้
มาพื้นมาล่ะ
เดี๋ยวนะครับ
มาหา ผัวมากับบ่เห็นยังคนใจเห็นแต่ยังบ่เห็น
น้องโอ้ครับ
น้องเห็นมือเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเห็นเองได้ละแต่สาวใจเห็นอายมา บางทีสิ่งน้องก็อยากถามเธอเลี้ยวไปทาง เลี้ยวทางบ่พอ เลี้ยวไปทางเลี้ยวไปยังเสียงเองรอมาบ่เห็นมาพอ น้ำ รอ
หลายครับพี่น้อง ม่วนน้ำ
ตกตะลึงไอ้ไม่ผัวแล้วผัวแล้วไม่ผัวแล้วผัวแล้วใจไป
นะครับในงานช้างนะครับโอ้พี่น้องในงานบ้านหมู่บ้านครับ
น้องเกิด
แค่นี้ครับพี่น้อง ให้พ่อกันไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ
บ่เห็น